สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้เราก็จะมีความสุขนะคะ วันนี้เราก็เย้เราได้รับพินแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็เป็นสิ่งที่ ชาว YouTube ต้องการมากนะคะ ก็เนี่ยค่ะ วันนี้เราก็กลับบ้านมาสวัสดีปีใหม่ คุณพ่อคุณแม่และคุณย่าของเรานะคะ แล้วเราก็ได้รับพินแล้วนะคะ เราได้สัมผัสพินแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนการกรอกรหัสพินนะคะ เดี๋ยวรัฐทำไว้ให้ทีนึงเนาะ วันนี้รัฐก็จะมาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรานะคะ ก็นี่ค่ะได้รับพินแล้วนะคะ ก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราได้วางเป้าหมายเนาะแล้วก็ทำสำเร็จไปในแต่ละขั้นตอนนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หรือช่องน้องใหม่ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ซึ่งเราก็จะทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะประสบผลสำเร็จเองนะคะ คลิปนี้รัฐก็จะให้หลานช่วยถ่ายรูปให้ก็ จะเป็นการที่ขอบคุณคู่กับพิน S Google AdSense ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็ขอบคุณ ซึ่งปกติเราจะถ่ายคนเดียวเราก็จะไม่ค่อยได้ไหว้ทักทายก็วันนี้ก็มีหลานช่วยถ่ายก็จะขอบคุณเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันนะคะ ก็ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนประสบผลสำเร็จ ใครที่เพิ่งทำก็ ขอให้สำเร็จภายใน 3 เดือน 6 เดือนนะคะ แล้วก็ การ เทคนิคการเก็บพินก็จะได้เยอะๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไป ไหว้ปีใหม่กับคุณย่าของเราพร้อมพินนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมาก นี่นะคะเราก็จะมาสวัสดีปีใหม่กับคุณย่าของเรานะคะ คุณย่าทองมานะคะ อายุ 99 ปีนี้นะคะ ก็เราก็จะได้รับพิน แล้วก็เมื่อวานเราสวัสดีปีใหม่กับคุณย่าแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นพาคุณย่านี่นะคะ เราก็จะมา ให้คุณย่าเห็น Google AdSense เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ ลองทำดูได้นะคะ อันนี้จะเป็นคุณย่าของเราก็สวัสดีปีใหม่คุณย่านะคะ น่าจะยิ้ม
เป็นอะไรเนี่ย นี่
สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่มาติดตามรับชมคลิปเนาะแล้วก็เวลาเรากลับบ้านเราก็จะมาอยู่กับบ้านคุณย่าของเรานะคะ เราก็จะมาเล่นมานอนกลางวันมาเล่นเป็นเพื่อนคุณย่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปรัฐนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยเติมเต็มให้รัฐเนาะวันนี้ Raatผักหลังห้องก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะหลานสาวน้องยินดีที่ถ่ายรูปให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็เข้ากล้องด้วยสุดท้าย ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching my videos. Thank you for support me on my rise. See you again next time. Bye bye. Have a good day and happy new year. Bye bye.